มีกระสุนอยู่ห้านัดที่เป็นสนิม เนี่ยอันนี้มองได้ชัดอันนี้ยังยังไม่บุ๋มมากเท่าไหร่มันจะยิงได้ไหมมาดูดิ สวัสดีครับก็กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง Sabai gun นะครับวันนี้ผมจะมายิงกระสุนที่เป็นสนิมนะครับเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ ผมเอาปืนไปแช่ในน้ำแล้วก็ยิงแล้วก็ ใครยังไม่ดูก็ ไปย้อนไปดูก่อนได้นะครับซึ่งวันนั้นเราใส่เกลือไปในน้ำด้วยนะ ทีนี้ มันเลยทำให้กระสุนของเราเป็นสนิมนะครับมาดู มืดปะ นี่ดู มีกระสุนอยู่ห้านัดที่เป็นสนิม เดี๋ยวเอาออกมา นี่ เป็นสนิมแบบนี้เลย หลังจากที่เราถ่ายวันนั้นนะครับผมก็เอาใส่ไว้ในกล่องโฟมนะกล่องโฟมที่ผมเทน้ำออกไปแล้วแต่มันก็ยังเหลือแบบนองอยู่กับในในกล่องอยู่นะ ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้ปืนเป็นสนิมแต่กระสุนเป็นสนิมแบบนี้นะครับ นี่ ข้างหน้า ดู เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอากระสุนแบบที่ไม่เป็นสนิมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่ อันนี้คือข้างหลัง อันนี้ข้างหน้าดูสังเกตว่า จุกเขียวๆเนี่ยมันจะยุบลงไปเห็นไหมในกล้อง ไอ้ที่เป็นสนิมมันจะยุบลึกลงไปเห็นไหมครับ ผมก็เลยว่ามันจะยิงได้ไหมมาดูดิ จะเสียทิ้งหรือเปล่านะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูหลายๆนัด นี่ มันจะมีบางนัดที่บุ๋มลงไปนะ เนี่ย อันนี้ก็บุ๋มนิดนึงอันนี้ก็บุ๋มเนี่ยอันนี้มองได้ชัดอันนี้ยังยังไม่บุ๋มมากเท่าไหร่ นะครับก็ จะยิงไอ้นัดที่บุ๋มดีกว่านะครับนัดที่ไม่บุ๋มไม่ยิงนะ มีกี่นัดที่มันบุ๋มมีสี่นัดนะครับ จะยิงจริงเช็คดู นะ ก็จะ อืม
เถียงนาน้อยคอยอ้าย
นี่เราเคยมา บ่อยๆนะครับ
เวลาเราเครียด
ฮะ
เวลาเราโกรธ
อ่าโอเคครับตอนนี้ก็ มี สองนัดในนี้เอ้ยนี่หนึ่งนัดในรังเพลิงหนึ่งนัดแล้วก็ ในนี้สอง เอาเลย จะยิงได้ไหม อ่ะ
คุณว่าได้ไหม
ฮะ
คุณว่าได้ไหม
คิดว่าได้ฮะ เลย นัดนี้ด้าน
ไม่เห็น
เห็นไหม ด้านไหมไอ้อันนี้เป็นรอยรอยเข็มเจาะไปแล้วนะ แล้วก็มันบุ๋มนิดนึงเดี๋ยวจะย้ำอีกทีนึงซิเป็นยังไงใส่เข้าไป ใส่อันนี้เลยนะครับ มา อันนี้เสีย ขอขอ อ่า confirm อีกรอบนึงนะ
ไม่ได้แล้วแหละ
ไม่ได้แล้ว ทิ้งไป โอเค สรุปนะคลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็ กระสุนทั้งหมดสี่นัดที่เรายิง ยิงได้สามนัดอีกนัดหนึ่งเสียนะครับเนื่องจากมันแช่น้ำนานหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าไอ้ไอ้จุกเขียวเนี่ยที่มันยุบลงไปทำให้น้ำซึมเข้าได้หรือเปล่านะครับอ่าโอเควันนี้ก็มีแค่นี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง Sabai gun ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ